สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการบันทึก ยอดเงินเดือนยกมา โดยเราได้เตรียมข้อมูลเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราทำข้อกำหนดระบบไปแล้ว ทำฐานข้อมูลไปแล้ว ต่อมาเราจะทำบันทึกเงินเดือนยอดยกมา ก็คลิกเข้าไปค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่ระบุเดือนหรือปีที่ต้องการทำงาน ก็จะเลือกเป็นเดือนตั้งแต่เดือน ศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์หนึ่งสองห้าห้าแปด แล้วก็โปรแกรมก็จะรันวันที่ให้ว่า ปีนี้ตั้งแต่เดือน ศูนย์หนึ่ง ก็คือจาก ศูนย์หนึ่ง เดือน ศูนย์หนึ่ง เดือน ศูนย์หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด เดือน ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าแปด ระบุวันที่จ่ายเงินเดือน คือ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าแปด คลิกโอเคค่ะ เราก็จะเพิ่มประวัติเงินเดือนยอดยกมาก่อนใช้ระบบนะคะ คลิกเข้าไปแล้วเราก็มีรายละเอียดที่เราต้องใส่ของพนักงานแค่คนเดียวค่ะที่มียอดยกมา แล้วก็กดจุด enter เพื่อที่จะเลือกพนักงาน ก็คือนางสาวสุขใจเก่งมาก คนอื่นเขาเพิ่งสมัครเข้ามาเขาก็เลยไม่มียอดยกมา นางสาวสุขใจเก่งมาก เงินเดือนต่อเดือนก็คือ ห้าหมื่น หักประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ ในที่นี้เราจะใส่ภาษีหักหน้าที่จ่าย ก็คือ สามพัน ถ้ามีเงินเพิ่มหรือเงินหัก รายการรายละเอียดก็จะโชว์อยู่ในแท็บตรงกลางนี้ เมื่อเราใส่ยอดยกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เราก็ออกได้ ก็จะมีปรากฏว่ามีประวัติเงินเดือนยกมาก่อนใช้ระบบของนางสาวสุขใจเก่งมากเกิดขึ้น ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ออกได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ